สวัสดีค่ะ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยมาดูแกงเผ็ดใบยี่หร่าของครัวไทยนะคะ ครัวไทยแกงกับแฟงนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ขอให้ FC ดูนะคะ แกงเผ็ดใบยี่หร่านะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะกล้องมันจะมัวนิดนึงนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แกงเผ็ดใบยี่หร่านะคะ อันนี้ครัวไทยก็จะใส่ใบยี่หร่านะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ลูกชิ้นใส่เลือดนะคะ อันนี้ใส่ใบยี่หร่าน่าทานมากเลยเห็นไหมคะ แกงเผ็ดนะคะ ใบยี่หร่า ใส่แฟงนะคะ ใส่กระเจี๊ยบนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แกงเผ็ดใบยี่หร่านะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยดูนะคะ ใบยี่หร่าของบ้านครัวไทยเองนะคะ ใส่แฟงใส่กระเจี๊ยบขาวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ช่วงนี้ครัวไทยไม่ได้ทำคลิปเห็นตัวนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่ใบยี่หร่านะคะครัวไทยไม่ได้สาธิตให้ดู เดี๋ยวว่างๆครัวไทยจะสาธิตให้ใส่ลูกชิ้นใส่เลือดแล้วก็ใส่ไข่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขอให้ซีต่างประเทศและซีประเทศไทยได้ดูนะคะ แกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดก็เราก็ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดแกงแดงนะคะถุงละ10 บาทถุงเดียวเท่านั้น แล้วก็ละลายน้ำนะคะ อาหารสุขภาพครัวไทยเน้นนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานนะคะ ครัวไทยทำคลิปสั้นๆนะคะ แต่เป็นอาหารสุขภาพน่าทานมากเลยค่ะครัวไทยถ่ายเองนะคะ วันนี้ลูกสาวไม่ว่าง ถ่ายเองทำเองหมดเลยค่ะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ใส่ลูกชิ้นปลากรายด้วยค่ะ ใส่เลือดใส่ไข่นะคะ อาหารสุขภาพอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยนะคะ ครัวไทยก็ถ่ายทำเองนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ขอ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยได้ทานกันนะคะ อันนี้คืออาหารเช้าของครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แกงเผ็ดกระเจี๊ยบกับแฟงนะคะ ใส่ใบยี่หร่านะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใบยี่หร่ากับบ้านครัวไทย อาหารเช้าของครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอให้ซีต่างประเทศและซีประเทศไทยมาทานกันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แกงเผ็ดใบยี่หร่านะคะ น่าทานมากเลยนะคะครัวไทยจะสาธิตให้ดูนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ครัวไทยจะจบลงแล้วนะคะ ขอ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทย และ FC ในช่องให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวไทยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ